Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?
But the party was nice, the party was pumping. And everybody having a ball. Until the fellas started.
Who let the dogs out?
สวัสดีครับผม คุณกำลังอยู่ในรายการเพื่อนรักสัตว์เอ๋ยนะฮะ วันนี้นะครับผมคณะ อะไรวะไม่ใช่เอกนิเทศศาสตร์ของเรานะครับผมก็กำลังจะเดินทางนะฮะไปที่
กำลังเดินทางแล้วมั้ง
ฮะ
เดินทาง
กำลังเดินทางแล้วนะครับผม ที่สตูดิโอ Work Point สตูดิโอ Work Point นะครับผม นะฮะเราจะไปรายการอะไรครับเพื่อนๆมึงเป็นใครนะฮะ ใครคือใครอ๋อใคร
ก็ไม่ชัดด้วยสัตว์
ใครคือใครนะฮะติตี้ไทยแลนด์นะฮะ
อะไรนะ
ติตี้ไทยแลนด์เนี่ยจำได้ท่านี้นะครับผม ก็ไปเยอะฮะส่วนคันนี้นะครับก็จะบรรจุนะฮะก็มีอาจารย์นะฮะอาจารย์วิมลนะครับ แล้วก็เพื่อนๆของเราแล้วก็พี่ๆปี2นะครับห้อง998นะฮะ
เติมอะไรขนาดนั้น
ก็กำลังเดินทางแล้วก็กำลังเดินทางอยู่ครับ
Who let the dogs out?
จำมึงเต็ม
ไม่เต็ม
บ้าเปล่าวะ
อ่ะคุณแม่ครับ นี่เรารอใครอยู่
รอยยีสวยไงเหี้ยเหี้ยเอกอะ
มันไปทำอะไรอ่ะ
ปัญญาอ่อนไปตัดผม บ้าชิบหาย ไอ้เหี้ย11:00 11:30จะไปแม่ง11 โมงเดี๋ยวไปตัดผมก่อน
ยาว
ทำไมมันไปตัด
มันเหี้ย
มัน
หรอมึงจะมายังไง
มันอะไรนะ
จอนมันยาว
จอมันยาว
เออเดี๋ยวจับ
ตอนยาวกูเลียมให้ก็ได้
ไอ้เหี้ยมัน
อยู่ไหน
สมองเหมือนก้อนนิ่วอะก้อนนิ่วอะไรเงี้ย คิดได้ยังไงวะ มันจะถึงแล้วมันจะถึงแล้วไอ้สองตัวไอ้เหี้ยบ้าบ้าบ้า
นัดกี่โมง
นะ11:30
เออ
11 โมงไปตัดผม
Who let the dogs out?
ครับผมตอนนี้นะฮะเราก็เดินทางมาถึงที่นี่แล้ว Workpoint ไว้เถอะที่อะไรล่ะ Workpoint Studio ไงเนี่ยมึงถ่ายไง
เออ
นี่ฮะถึงแล้วฮะ Workpoint Studio ฮะ นะลูกมายืนกันรอบๆลูก
อะไรก็ไม่รู้
ไป มาลูก มา ตอนนี้สัมภาษณ์เพื่อนๆหน่อยรู้สึกเป็นไงบ้างลูก
เอสุภชัย นี่ผู้จัดการกูนะ
เป็นยังไงฮะลูกเป็นไงบ้างลูก
ยังนี่ยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลย
ก็เดี๋ยว พี่เป็ดเนี่ยพี่เป็ดจะพาไปฝากอย่าบังกล้องลูกบังกล้องลูกบังกล้องลูก
นี่กูถ่ายรูปอ่ะ
ขอถ่ายรูปอ่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในลูก
เหี้ยแม่ดูเหลี่ยมป่ะ
ครับผมตอนนี้นะฮะเราครับผม กำลังจะเข้าไปชมที่นี่
สวัสดีครับ
สตูดิโอหนึ่งฮะคุณเอ็มโชว์นี่นะฮะ Workpoint นะครับผม ตอนนี้ทุกคนก็กำลังเข้าแถวกันอยู่นะฮะผมเรามาเข้าแถว อันนี้นะครับเราเข้าแถวนะครับ เตรียมจะเข้าไปข้างในครับผม สตูดิโอ1ฮะเดี๋ยวเข้าไปข้างในไม่รู้จะได้ถ่ายป่ะนะครับผมนะครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างในครับ
Who let the dogs out? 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 Who let the dogs out?
ครับผมตอนนี้นะฮะพวกเรา ก็อัดเสร็จไปแล้วหนึ่งเทปนะฮะ
ครับ
ในที่ไทยแลนด์มึงคือใครนะฮะ ใครคือใคร
ใครคือใครครับ
ไม่ใช่มึงคือใครนะครับผมตอนนี้จบแล้วเทปแรก นะเราเหลือเพียงตอนนี้เราพักเบรกกันอยู่ที่มากินข้าวกลางวันกันตอน
ดีมาเดียว
4 โมงฮะ
เออสวัสดีครับ
4 โมง <laughs> สวัสดีไอ้เหี้ย นะครับผมตอนนี้
ครับผม
ก็พักฮะ40 นาทีเดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายเทปที่2 ต่อ
ใช่ อ่าใช่ครับ
ฮะคุณเอ็มคิดว่าไงบ้างฮะ
คิดว่า
เอากูพูดไปกูจะแดกไอ้เหี้ย
เอามาได้มั้งนี่
อ่ะคุณแม็กบอกไปฮะเป็นไงฮะ
โอ้สนุกมากเลยครับ
พูดให้รู้เรื่อง
โอ้ย
พูดให้รู้เรื่อง
สนุกมากงานเด็กนี่ฮามาก
นาเน็กฮามาก เห็นนาเน็กตอนแรกเป็นไงไอดอลเลยป่ะแบบเฮ้ยแม่งโคตรติดอ่ะ
เอา ไอดอลเลย โคตรเด็ดอ่ะ
เด็ดดวงพวงมาลัยครับผม
สนุกมาก
ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปตอนนี้เราก็พักเบรกกันอยู่นะฮะคูปองก็ให้มา25 บาทครับผมก๋วยเตี๋ยวก็ชาม30ข้าว30นะฮะ ข้าวมันไก่25อร่อยอร่อย
อย่างกับพี่อ่ะ
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ใครดี เดี๋ยวเราเดินไปสัมภาษณ์ที่ปี2กันบ้างฮะครับคุณบัง
ครับผม
เป็นไงบ้างฮะเดี๋ยวกูขอเลยก่อน โอเค
โอเคคาดปาก
อ่ะ ปึ๊บ เป็นไงฮะที่ไปดูเมื่อกี้ครับ
ถือว่าดีฮะ
ฮะ
สาวๆน่ารัก
โอ้ยเบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์ 1เบอร์ 2
<laughs> เบอร์1เบอร์2
อย่าเป็นหมูเลย
<laughs> ก็อย่าลืมติดตามเทปของคุณอะไรฮะ คุณโย่ง
โย่งอาร์มแชร์
อาร์มบาร์ แชร์โอเคแสดงว่าชอบเล่น Facebook
ทำไมวะ
<laughs> แชร์ไงเฮีย
ดีจัด <laughs> โอเค
ต่อไปถามคุณบุ๋มบ้างครับ คุณบุ๋มเป็นโอ้โหหน้ามึงบานมากเลยเวลาถ่าย เป็นไงบ้างครับคุณบุ๋ม มึงพูดดิเฮียกูถามก็แดกกันจริงไอ้สัตว์
ค่ะสนุกมากค่ะ
ฮะ เป็นไงบ้างครับ
สนุกค่ะ คุณยงหล่อมากพอ
ครับ
<laughs> เป็นไงบ้างพี่
ดีครับ
ดีนะสนุกไหม
ดีครับ
ดีนะ
ดีครับ
สนุกสุดวัน พี่เมฆฮะขอสัมภาษณ์หน่อย
ครับผม
ที่เดี๋ยวมืดที่ไปสัมภาษณ์เมื่อเอ้ยไม่ใช่ไปดูเมื่อกี้เป็นไงบ้างฮะ
เยี่ยมครับ
เยี่ยม
ความรู้สึกนี่ตื้นตันจน
นี่
สามารถก็เฮ้ย ไม่พอใจอะไรเปล่าอ่ะ
อ่ะต่อฮะต่อ
ฮะ
ฮะ
ไม่ถามคนอื่นมั้งเหรอนี่
อ่ะ
วันนี้ครับหนุ่ม
เดี๋ยวครับ
เมืองโอ่ง
นายหนุ่มเมืององ
หนุ่มเมืองโอ่งคิ้วโก่งโก่ง
สวัสดีครับผมหนุ่มเมืององ เป็นไงฮะที่เข้าไปดูอะไรตี้ตี้มึงคือใคร อะ
อ๋อก็
ใครคือใครครับ
เอาใครคือใคร
ดีนะครับก็ดีมากนะครับ
ดีไหมฮะเบอร์หนึ่งเป็นไงฮะ
ดี อะไรนะครับ
เบอร์หนึ่งเป็นไงครับ
เบอร์หนึ่งโอ้โห
หญิงหมู
พูดไม่ได้เลยครับเบอร์หนึ่งสุดยอดมากเลย
ยิงหมดแม็กแล้วใส่ตับใหม่แล้วยิงเข้าไปใหม่อีกรอบ
ใช่ครับผม
เรื่องพวกนี้อย่ามาคุยกับพวกพี่
เออ
สองคนนี่ไม่ชอบ
ใช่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 
เรื่องไม่ชอบ ถ้าเรื่องรายการอะไรเกี่ยวกับเรื่องเรียนได้แล้วเรื่องผู้หญิงอย่า
ครับ อ่ะ อ๋อได้เลย อย่าเพราะ
อย่าพี่เขาพาเมียมาด้วยพี่เขารักครอบครัวมากนี่พี่เมฆครับรักครอบครัวมาก
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เกลียดมากเรื่องพันนี้นะพี่บอก
เมียหยิก
อ่
ก่อน
หูฉีกมาแล้วนี่โอ้โห
า
นี่เจาะหูกบเกลื่อนจริงๆแล้วเมียหยิกครับผมอันนี้
นี่เขารู้ว่าหลังกูสักอะไรมันยังไม่พูดอย่างนี้กับกูนะเว้ยเก๋
สักอะไรพี่
พี่สักอะไรครับ
ไม่มีอะไรมีอยู่แผลเดียวแค่เมียตบ
เมียตบเลยเหรอ
เมากับบ้านช้า
ครับผมขอบคุณพี่เมฆฮะ
ครับผม
ครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวเรา ก็จะไปถ่ายอีกเทปหนึ่งนะจ๊ะ
ทำหน้าพิธีกรหน่อยครับพิธีกรทำหน้าหน่อยครับ
จะบอกว่าเป็นยังไง ฮะ ครับผมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย โอเคนะครับผมเจอกันเดี๋ยวเจอกันต่อฮะ
Who let the dogs out?
5พอถ่ายละ5 4 3 2 เพิ่งสวัสดีไอ้สัตว์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ฮะนี่ชื่ออะไรครับบอกไป
ผมชื่อบี
ฮะ คือมึงมาในรายการกูเนี่ยมีอะไรบ้างน้องผม
อ๋อ บี
ที่ไม่ออก
คุณรายการ
รายการมึงคือใคร
ใครคือมึง
ใครคือมึงแต่รายการที่เราถ่ายอยู่เนี่ยรายการเพื่อนรักสัตว์เอ๋ย นะฮะตอนนี้เรามาทำอะไรกันอยู่ฮะทำไมเรายังไม่ไป
ตอนนี้เรามารอ ก่อนที่จะเข้าสตูครับ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่บอกไป
ตอนนี้เวลา 5:30 ครับใช่ปะวะ
5:30
ใช่ประมาณนั้นครับ
ใครเห็นโทรศัพท์แม่วะเนี่ย
กับกู เหี้ย ฮะ
แนะนำหน่อยครับ
นะครับก็ตอนนี้ครับในเวลาว่างฮะก็โลกไอทีครับโลกไอทีทุกคนก็จะบันทึกภาพเหี้ยอะไรกันไปเต็มที่
นี่ คือเพื่อนของพวกเรานะครับ
ฮะ
ใครเห็นโทรศัพท์แม่วะเนี่ย
รายการ มึงคือใครครับ
มึงคือใครคือใคร
ใครคือใคร
ใครคือใคร ตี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 ถอย
แล้วใครคือใครผมยังไม่รู้แล้วผมคือใครครับ
ใคร มึงคือบี
อ๋อผมชื่อบีครับ ตอนนี้ กระปอมครับ
กระเป๋ามา
อีกชื่อหนึ่งคือแย้แย้
เย่เย่
แย้ครับ
ไอ้เหี้ย
ใครเห็นกระเป๋าแม่วะเนี่ย
กระเป๋ากูไอ้สัส บังกู นะฮะอันนี้ก็พี่บังนะฮะอันนี้ก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่จะปั้นกัน
เหี้ยคนนะไม่ใช่ดินน้ำมันสัตว์
ฉายาที่ได้คำว่าบังนะครับ
ทำไมฮะ
มันนั่งแถวหน้าครับเพื่อนมองไม่เห็นก็เรียกบังบังบังมันก็เลยชื่อบังครับ
บัง และอย่างหนึ่งอ่ะเอสนามาลาลา
ลาลาลาเดี๋ยวนะครับมือยังไม่ออกมือยังไม่ออก
ลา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  เอาไป
เอามา
เอสนามาลาลา
ลา
ลาลาลามึงจะถอยหลังผมไม่ได้ถอยไปทำไม
ลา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  ตัวคนนี้ครับเราไปว่าประมาณ1 ทุ่มเขาจะไปทำงานที่เซเว่นครับ
โอ้ยข้างบนคนเนี่ย โอ้ยข้างบนใส่กิ๊กเลยเยอะกูแน่ๆเลย
นะจ๊ะ สนุกครับวันนี้ก็
แอร์มันเย็น
ถามความรู้สึกเอ็มหน่อยครับเอ็มมาวันนี้รู้สึกไงครับ
รู้สึก
ไม่รู้ ดีใจเสียใจเศร้าหรืออะไรครับ ดีใจไหมครับที่ได้เห็น
ใครเห็นเมล็ดแม่
รุ่นพี่อะไรครับ
เม็ดอะไรแม่เนี่ย
ใหญ่ใหญ่แค่ไหนก็บอกไปครับใหญ่หรือขาวดำอะไรก็บอก
สุดยอดครับ
สุดยอด
ระหว่างที่เราสัมภาษณ์พวกหานี่มันก็ยังถ่ายรูปไม่เลิกนะฮะ
ค่ะถ่ายรูปค่ะ
เดี๋ยวก็ยังมีความมั่นใจนะฮะ
นี่ครับสาเหตุที่มันได้ชื่อบางครับมันเป็นอย่างนี้ครับ
เดินบาง หมดยังคันนี้
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยนะไอ้เหี้ยนะนี่ครับผมจะแนะนำอีกคนหนึ่งครับเขาชื่อพี่เอกครับ ตามมาเลยครับ
ผมจัดการเองผมจัดการครับ
ยืนอยู่คนเดียว
นี่คือพี่เอกขาม้านะครับพี่เอกขาม้าเสื้อแดงครับ
เอาเอ็กแล้วหนังโป๊ที่ยืมมาเมื่อไหร่
นี่คือเรื่องจริงครับ
โป๊มึงเอาไปอ่ะ
ของใครครับของใคร
ของกู
ของมึงอ่ะแล้วบอกหอยบี
เอ้าไอ้เหี้ยของใครกันแน่วะไอ้บียืมไปทุบหมอยปะ
ที่ไหนที่ไหน
ไม่รู้ไอ้เหี้ยไอ้บีอยู่ไหน
ไล่แผ่นในรถของใคร
ไอ้แผ่นอยู่ไหนแต่ไอ้ตัวนี้มันเป็นไรครับ
บอกแล้วซื้อแผ่นแท้ไอ้เหี้ยกระตุก
ไอ้เหี้ยเอ้ยรายการกู
ได้เลยวันนั้นกูได้ยินมึงร้องแบบนี้เลย
ต้องเอาเป็นแบบ
dark สุดๆรายการนะ dark สุดๆรายการนะ
ปิด
โอเคแล้วพบกันช่วงต่อไปครับ
นะครับ
โทรศัพท์กู
Who let the dogs out?
ไปดูกล้องนี่ ไปเดี๋ยวไปแล้วนะจ๊ะ โอเคนะครับผมเราสัมภาษณ์กันต่อ เอ้ยเราสัมภาษณ์กันต่อเป็นไงบ้างแม็ก
โอ้ย
เดี๋ยวคุยก่อนเป็นไงบ้างฮะ
เป็นอะไรกัน
เป็นไงบ้าง
โอ้ดีครับแม่ง โคตร
เราเทปสองเราเข้ากี่โมง
จำไม่ได้
แล้วเขา6 โมง เราเข้าตอน6 โมงฮะ
เอ้ย6:30ครับอยู่นี่6:30
มีจะกำลังจะ2 ทุ่มแล้ว
2 ทุ่มแล้ว ยี่เคพี่ใหม่จับพี่ใหม่คือโคตรนานเลย โคตรนานตัดสินใจนานมาก ยังก็ทำวิจัย
เสร็จแล้ว เขาเสร็จเราแล้ว
เขาเสร็จเราแล้วในห้องน้ำใช่ไหม
ผ่านไป เราเจอใครบ้างครับวันนี้
ต่อไปเฟสเฟ่แล้วเนี่ย
เราเจอใครบ้าง
ไปเจอใหม่ สุคนทอง
เจอใครอีก
เจอใครชื่อโบแม่งโคตรขาวเลย ขาวที่ผายเลย
เจอใครอีก
เจอนันเน็กเจอนันเน็ก
นั่นเองนะ
เน็กเขียวมันเป็นเหมือนแมลงวันหัวเขียว
ตอนท้ายหลายเทปหน้านะครับ โอ้ได้เลยครับ
อะไรนะ ไอต่อจะแต่งงานเหรอเฮ้ย จริงนะเนี่ยโอ้พระเจ้าไอต่อจะแต่งงาน
ไม่มีฮะ
อุ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวหลังจากเสร็จเทปหน้าที่เป็นเทปสุดท้ายนะครับเป็นการถ่ายรูปรวม ตอนที่ลงไปข้างล่าง นะครับไอ้ก็ฮะไอ้ต่อจะแต่งงาน ส่งมาทำไมวะเนี่ย บ้าบอคอแตก
ถ่ายแล้ว
ต่อจะแต่งงาน ไอ้ต่อจะแต่งงานครับ
เกี่ยวเหี้ยอะไร เราเลยอีกเทปหนึ่งฮะ
เห็นครับประมาณชั่วโมง
มาเราเลยอีกเทปหนึ่ง
เราจะกลับนครปฐมไปเที่ยวบอยทอยต่อครับ
เราก็ กลับ นา บอยทอยใช่ไหม
ไปหาทองครับวันนี้
เออ
ไปหาทองไอ้เย็ดเก้ท้องหาย
โท
ท้องหายครับ
เหี้ย
ท้องหาย
นะครับเรารอครับเพราะว่าเรารอเจอพี่บี้เดอะสกา
นี่อะไร
เจอใครอีกเจอใครอีก
บอกแล้ว เจอว้าวว้าวว้าวเฟเฟ่
เจอว้าวว้าวเฟสเฟ่มาแล้วเจอพี่โจ๊กเอาไอ้เหี้ยมืดมองไม่เห็น
เฟเฟ่
Who let the dogs out? Who let
ครับผมก็จบกันไปฮะสำหรับวันนี้นะครับ ที่เรามาดูอะไรอะมามึงคือใคร
ใครคือใคร
ใครคือใคร เล่นทั้งตลอดรายการนะครับผม
เล่นตลอดอ่ะ
นะครับผมก็เป็นไงบ้างครับคุณบุ๋มนะครับเพื่อนเราไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
หนาวว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงดูทั้งวันกูจะถามประสบการณ์มึงได้อะไรกลับมึงบอกหนาวอะไรอีก
ปอมมึงดำมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวกล้องมันไม่ได้ฮะ
หนาวจริง
จริงนะ
เมื่อยด้วยเรื่องเรื่องเออ
เมื่อยด้วยแล้วรายการสนุกไหม
สนุกสนุกเดาไม่ถูกเลยว่า
นะ ออกมาบ่นนู่นบ่นนี่เมื่อยบ้างอะไรบ้างแต่ก็ประสบการณ์นะฮะครั้งหนึ่งได้มา Workpoint สำหรับพวกเราเด็กนิเทศที่เรียนก็ รู้สึกดีอ่ะใช่ไหม
ดีค่ะดีได้เจอดาราด้วย
ได้คุยไหม
คุณโยงคุณโยง ไม่ได้คุยแม้แต่แตะนิ้ว
เราเจอพี่โคมปะการังเน็ตไอดอล
พี่โดมปะ
พี่โคม
เออว่ะ
โคมปะการังฮะ
พี่บี้เดอะสกา
พี่บี้เดอะสกาโจ๊กไอศครีม พี่ว่าวาวเฟสเฟ่ใครวะ
แฮปปี้พอลา อ่า
ใครจะไปเชื่อว่าเธอเคยรอติดตามดูใครจะดูคลิปเราวะไอ้เหี้ย อ่ะจ้ะงั้นพวกเราเดินทางกลับ
กลับแล้ว
จะกลับนะฮะกลับไปทำอะไรจ๊ะ
ง่วงมาก
เดี๋ยวดูว่ากลับไปทำอะไรกัน
ติดตามตอนต่อไป
แทน
Who let the dogs out? Who let the dogs out?
ครับผมตอนนี้นะครับพวกไอ้เหี้ยใกล้ไปวะตอนนี้พวกเราครับกำลังเดินทางกลับ นะครับนครปฐมนะฮะแต่รถฮะ
ดูวิวสองข้างทาง
แต่รถ
ดูวิวสองข้างทาง
ดูวิว ไอ้เหี้ยเอ้ยรถยางทำไมฮะ โอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย รถยางแตกฮะ
เซ็ง
เด็กฮะ
รถไม่มีซีนอะไรดีเลย
นะฮะ
แอร์ก็ไม่เย็น
เด็กๆของพวกเรา วันนี้นะครับผมเราไอ้กองไฟไอ้เหี้ย
รถยางแตกค่ะสัตว์เรายังไม่ได้ถ่าย
โอ้เอามา คือมึงเป็นไงเนี่ยมึงกูถ่าย
อ๋อ รถ
เหี้ย
รถเน่ามาก
ก็ดีครับน่ารักดี มีอะไรน่ารักเยอะ
ดีนะคะคนขับรถแบบชำนาญจากนักวิชาการ
จังหวะเอ้ย จังหวะยางแตกปุ้ม
ไม่เบรกไม่ได้เบรกแล้วเดี๋ยวรถคว่ำ
ได้แล้วดู เฮ้ย
โอ้ไม่เจ็บครับ
มันใช่เวลาไหมเนี่ย มันไม่ใช่เวลานะ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนั่นเขามาแอปแต่งเหี้ยอะไรอ่ะ
มารายการต้น
พอ
รายการ
กูแม่งตกใจมากเลยมากเลยมาก สวัสดีครับ ใจเสียเลยพูดจริงๆโอ้โหปุ้ม อะไรก็ไม่รู้
กำลังกินแดกข้าวผัด
กำลังกินข้าวผัด
อร่อยเลย
นะครับสัมภาษณ์นะฮะ
คุณกินข้าวผัดเหรอครับ กำลังกินข้าวผัดโอ้แฟดแรงมาก แสบตา ต่อไปนี้นะครับ
ครับ
จะเป็นการโบกรถ10 ล้อครับ ยังไงมันต้องกลับนครถมแน่นอน แม็กบอกเรื่อง10 ล้อเชื่อกู
ตอนนี้
ไอ้เหี้ยมึงเล่นที่อะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่ามันตก
ทำอะไรมึงทำอะไร
โบกรถครับผม รถโอ้โหแม่งแตก ใจหาย
เจอยาง
ตกใจเนี่ย หาลูกใจกูไหนวะเรียกกูหาดิ ไอ้เหี้ยนี่ก็เล่นตลกแม่งตกใจเลยนึกว่าเหยียบมอไซค์ลากมอไซค์มาผมเป็นห่วงมอไซค์มากไม่ใช่ครับยางแตก เซ็งมากเลย ดูนะหน่วยแล้วไกลจะหมด10 ล้อกลับครับ
ยางระเบิดค่ะไม่มีปั๊มด้วย
เดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่งพูดโคตรแอปเลยแยกซีนด้วยไอ้สัตว์
ไอ้กูพูดอย่างนี้อยู่แล้ว
แย่งซีนเนี่ยเล่นมาก
รถเสียแล้วทำไงฮะ
เสียก็ไม่เย้เย้เย้เอโลฮาลีลาเชกะโดนตกบา
ดิเฮ้ยเย้เหี้ย สนุกกันไปไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ทำไมเราจะไปเศร้าทำไมครับผม
ไอ้เหี้ยไม่ได้รู้เรื่อง
เศร้าครับ
อ๋ออย่าไปเศร้า
เรื่องพวกนี้เรา
เมื่อคืนของหาย
ไอ้เหี้ย
พระไปด้วยเลยพระเรียบร้อย
รอยมูลค่ารวม
โอ้โห20,000
เจ็บเจ็บ
สบาย
เจ็บเจ็บ
ยิ่งกว่า
อ่ะเป็นไงบ้างคุณเอ็ก เป็นไงทรงผมทรงใหม่เหี้ยเปิดหูหน่อยดูดิ นี่อันนี้คือที่ไปตัดมาไอ้เหี้ย
ยกด้วยครับ
7 โมงเขานัด 11 โมงครึ่งไปตัดผมไป
11 โมงมันอะไรไม่รู้ครับไม่ไปตัดผม เสริมความหล่อที่จะไป Work Point ครับ
อยากกูจะตัดแต่วันพุธและร้านแม่งปิด
ก็วันพุธเขาห้ามตัดผมอ่ะ
แม่นี่ตัดทำไมไม่ถืออ่ะ
เมื่อวานเรายังตัดเลย
ถ่ายบุ๋มต้องถ่ายจากบนๆเนาะถ่ายยังไงดีวะให้
บางร้านก็ไม่มีไม่ปิดบางร้านก็ไม่ปิด
นี่
ยาไม่แม็กคือแม็กตัวสวย
ไอ้เหี้ยแล้วทุกคนไม่สวยเหรอ
ผมได้ฟังแล้วรู้สึกว่าเอิบอิ่มครับ รู้สึกปลื้มปิติในฉายานี้ไอ้เหี้ย
อ่ะมึงปิดมึงเดี๋ยวมึงปิดช่วงนี้ให้กูที
โอ้ยแฟดมึงไอ้เหี้ยตากูจะบอดสีไหมไอ้สัตว์ ได้ครับวันนี้
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปค่อยค่อยคุยกันใหม่ครับเดี๋ยวผมมาโม้ให้ฟังใหม่
อะไรเหี้ย
โอเคครับ
อีเหี้ยนี่ก็จะมีส่วนร่วม
Who let the dogs out?
ครับผมนะฮะก็จบกันไปฮะจบเฉยๆนะฮะเพราะว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้ถ่ายต่อนะฮะแบตโทรศัพท์หมดนะครับผม <coughs> นะฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่อุตส่าห์นั่งดูนะฮะหรือบางคนก็ไม่นั่งดูปิดไปแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาให้วิวเพิ่มนะฮะ กดไลค์กันด้วยครับและขอขอบคุณครับสถานที่ถ่ายทำนะที่เราถ่ายก็มีบนรถบัสนะฮะ มีบนถนนอีกและที่ขาดไม่ได้ฮะที่เราไปดูกันครับ Workpoint Studio ครับผมขอขอบคุณจริงๆครับที่
Okay.
ให้ประสบการณ์นะฮะขอบคุณครับสวัสดีฮะกับรายการเพื่อนรักสัตย์เลยฮะ
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?